เออ มีดูป่ะ หลังที่อะไรเนี่ย
ไม่รู้
เอ้า อ้าววะ ดูกูเพียก ไม่ได้ ไปตามหารักแท้เรียบร้อยเด็กตามหารักแท้น้องมาริด
ไปอ่ะ
รักแท้กับโควิดนะรักแท้กับโควิดมาพร้อมๆกัน
เหี้ยโอ้โหเฟดจากบ้านฟ้ามาถึงนี่
เฟดไกลจังอะ ไล่ผม ฟังเครื่อง เอ้า อะไรวะ
คนเอาเครื่องมา
กูโทษไว้ในใจได้ปะพี่เอก
คนไม่ในใจเหรอ
<laughs> โทษไว้ในใจได้ปะ
ไม่ได้ไว้ในใจกูไปเลย
ลองดิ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  อ่ะกลับเฉย เห็นเด้ เห็นทั้งเห็นยันข้างในอ่ะ แม่เห็นยันข้างในอ่ะกูบอกเลย <laughs>
มันแหน่ไอ้ควายเหี้ยจริงๆนะมึงไอ้สัตว์ ทำเป็นมองไม่เห็นโด
กูบอกแล้
จีน
วกูบอกแล้วว่าทนไว้ในใจ ตั้งแต่ช็อตแรกแล้วครับช็อตแรกคือผมวิ่งออกมามันไม่เห็นผมอยู่ดีเฟดมาตีผมได้ไงวะเป็นไง
แหม
เป็นไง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 
เหี้ย
เอ๊ะทนไว้ในใจปะ
ไม่เห็นกูเลยไม่เห็นกูเลย
ทนไว้ในใจปะ สรุปว่าใช่ปะเดินมาตีหรือว่าเฟดมาตี
เมื่อเดินมาแล้วแบบแกล้งมายืนปุ๊บแล้วก็เดินหันมาหากูอ่ะ หาทุกคนนี่
สรุปว่าทนไว้ในใจปะ
จัดไม้เลย ผมไม่ในใจ นี่ไม่เห็นแน่นอนครับบาร์บีคิว
มานี่พี่เอก ช่วยได้
เกินไปหรือเปล่าวะไอ้เหี้ย เดินเข้าบ้านใหญ่ไป
ไม่เจอไม่เจอไม่เจอ ไม่เจอหรือตีเนียนไม่รู้นะกูก็ไม่รู้นะ
โคตรเหี้ยเลยไอ้ควาย เย็ดแม่
ทนไว้ในใจวะทนไว้ในใจ <laughs> กูบอกแล้วนะว่าให้ทนไว้ในใจทนไว้ในใจก่อนทนไว้ในใจก่อน ทนไว้ในใจ
เหี้ยจริงไอ้สัตว์ เพื่อนอยู่ไหนวะอีกคนน่ะ
โอ้หล่อไฟมาตีแบบเห็นเลยวะ โอ้โหแบบว่าแบบ ตุบตับตุบตับเลยอ่ะ
ไม่มีใครมาช่วยแล้วเนี่ย เพื่อนอยู่ไหนไม่รู้ คนน่ะ
ตีแล้วอุ้มได้เลย
กี้อยู่ไหน โอ้โห
เพื่อนมันตายแล้วอ่ะเดี๋ยว เครื่องตรงนี้จะเสร็จอยู่นะ ตายบนอ่ะ
มาฮิวมาฮิวดิ
เอ้ยเจอผมพี่เอก โอ้โหไอ้เหี้ย มันเฟดพุ่งเร็วมากเลยอ่ะพี่เอก มันใส่ add-on อะไรมาเนี่ย คือเหมือนมี add-on ในดาบม่วงเลย ด้วยเลยอ่ะ โอ้โห คือมันเกินในเหี้ย ไอ้เหี้ยมันเกินอ่ะกูบอกเลยมันแบบว่ามันสุดจัดอ่ะ อันนี้ตุบตับนี่ก็มองไม่เห็นนะทุกคน
กูนั่งอยู่ตรงนี้นานมากแล้วนะทุกคน กูนั่งอยู่ตรงนี้นานมากแล้วเพราะมึงตายเหรอไอ้สัตว์
<laughs> ผมบอกแล้วให้ทดไว้ในใจ
เนี่ยไง ไงผมไม่วิ่งด้วย คือผมไม่วิ่งด้วย ของจริงอะเออไอ้สัตว์
พี่เอกพี่เอกแบบตู้พี่เอก
เจ็บปวดขอบคุณแล้วใครเดือนที่5ครับขอบคุณครับ
พี่เอกแบบตู้พี่เอกพี่เอกแบบตู้
เออ
อุ้มพี่เอกเหรอ
แอบไว้แอบไว้แอบไว้
ได้ยินเหรอ
ไม่รู้ว่ามันเขียนอะไร
ชื่ออะไรอ่ะ
โวโบเฮียไม่รู้ ว่าเนียนปะ
สรุปว่าต้องทดไว้ในใจไหมตัวนี้ <laughs> ตุบตามตุบตาม ตุบตับปะตุบตาบตุบตาบแหมคือ
เนียนดีเนียน
add-on ที่ผมชัวร์ๆเลยนะอันหนึ่งอะถ้าเกิดต้องมีนะต้องมีดาบม่วงแน่นอนครับ ยังไงก็ต้องมีดาบม่วงอะเพราะว่ามันออกเฟสมาแล้วมันพุ่งมาเลยอะโอ้โหดูโปรไฟล์ดิเฮียโอ้โหดูโปรไฟล์ดีกว่าครับนี่ผมให้ดูโปรไฟล์
เรื่องกูกระจอกไอ้สัตว์
อย่าลืม report นะ คนไทยด้วยเฮีย report ด้วยนะ เอาลิงก์ stream ก่อนครับปึ๊บ ปั๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปั๊บ ตุบตาบตุบตาบเลยสัตว์ ใช่กู <laughs> มันบอกว่ามันกลัวเหรอ จะรั่ว
ไอ้เย็ดมากถ้าดูอยู่นะเจอกูสักทีกลัวหนาแน่เลยไอ้ควาย แหมทำเป็นเนียนโดยสัตว์
ตุบตับปะ
ลุย
สรุป
ลุยน้องอีดอก สัตว์นี่ด่าเลย
ไม่แล้วคือตอนมันเฟดอ่ะมันเร็วกว่าปกติด้วยนะเนี่ยผมจะบอกให้ทุกคนคือมันแหวนแดงเลยอ่ะไอสัตว์ เอางี้ดีกว่า ตอนมันเฟดเหมือนมันเพิ่มความเร็วด้วยนะเนี่ยจะบอกให้
เนียนรู้กูรู้ว่ายังไงก็ดูกูอยู่แหม แหม ขอเปิดฟังก์ชันหน่อย
คือผมสงสัยตั้งแต่ช็อตแรกแล้วเว้ยที่ผมวิ่งออกมาจากท่อนซุงอะอยู่ดีเฟดมาตีกูเฉยเลยอะไรวะไอ้เหี้ยมันไม่เห็นนี่หว่า กูว่าเอ้าอะไรวะแล้วก็ไปตีเพื่อนต่ออีกอ๋อ อ้าวหลุด
แหม